สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raq SK Channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเป็นวันหยุดพวกเราก็พามาปิกนิกค่ะริมน้ำแต่ว่าน้ำก็ยังเย็นอยู่นะคะทุกคน แต่ก็มีคนเริ่มมาพายเรือแล้วนะคะ แต่น้ำก็เย็นเจี๊ยบเลยทุกคน ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิอยู่นะคะ มาชมบรรยากาศค่ะริมน้ำทุกคน ริมแม่น้ำ ตอนนี้เราก็กำลังจะเตรียมจุดไฟนะคะ ก่อไฟทำปิ้งย่างตามประสานะคะ ที่เราทำประจำนะคะทุกคน ธรรมชาติแสนสวยทุกคนในป่า แล้วก็แดดก็ดีมากเลยค่ะวันนี้ ก็พออุ่นๆนะคะ นู่นนะคนแบกเรือลงไปลำเบ้อเร่อเลยนะคะ เรือยางทุกคน เพราะว่าตามสายน้ำนี้ก็จะไหลลงไปสายยาวเหมือนกันค่ะ เขาก็ล่องเรือกันสบายเลยนะคะ ส่วนป้าก็จะพาทุกคนเดินป่าค่ะทุกคน ไปสำรวจผักป่าซิว่ามีอะไรให้ดูบ้างนะคะ แล้วก็ป้าก็จะเดินหาเศษไม้นะคะ เศษไม้เพื่อที่จะเอาไปทำก่อไฟเพิ่มเติมที่จริงเราก็เอามาจากบ้านแล้วแหละ แต่น่าจะไม่พอนะคะ มุมนี้นะคะทุกคนมีกระเทียมป่า แล้วก็ผักชีล้อมค่ะนี่นะคะ ผักชีล้อมทุกคน แล้วก็กระเทียมป่าจ้า ป้าพาเดินเข้ามาเรื่อยๆนะทุกคน ยุงเยอะอยู่นะเนี่ย แล้วก็เห็นว่ามีตัวเห็บแล้วด้วย อากาศประมาณนี้ก็มีแล้ว นี่นะคะ สวยๆเลยทุกคนกระเทียมป่า นี่จ้ากระเทียมป่า สวยๆเลยนู่นเข้าไปข้างในลึกๆน่ะ เต็มไปหมดเลย ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ผักชีล้อมกับกระเทียมป่าขึ้นคู่กันเลย เต็มเลย ได้ฟืนแล้วทุกคน แห้งดีด้วย หนักด้วย น่าจะอยู่ได้ทั้งวันเลยนะวันนี้ <laughs> หลายชั่วโมงเลย อีกอันหนึ่งนะคะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยที่เขาตัดไว้ เดี๋ยวจะเอาไปเพิ่มเติมนะคะทุกคน อันนี้คือต้นตำแยค่ะทุกคนดงตำแย ตำแยก็คืออ่าเวลาเราเอามือเปล่าอะค่ะ ไปโดนก็จะคัน คันเหมือนต้นตำแยบ้านเราเนี่ย เต็มไปหมดเลยเนี่ย มุมนี้อันตรายนะคะ ป้าก็เดินใส่ รองเท้านะคะ ก็ไม่กล้าไปใกล้หรอก มาเจอฟืนสวยด้วยทุกคน ดูสิ ท่อนนี้สวยเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเอาไปเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้เป็นตัวก่อไฟอย่างดีเลยถ้ามันแห้ง นะ ชอบเอาไปก่อไฟ เต็มเลยทุกคน เดี๋ยวจะเก็บไปนะคะ ยาฟันสิงโตสวยเชียวนี่ มาก่อไฟผิงไฟกันจ้าทุกคน เก็บแป๊บเดียวได้เต็มถุงแล้วเนี่ย ฟืน ใกล้ๆกองไฟนี่ก็เป็นผักเสี้ยนฝรั่งจ้ะ กำลังงามเลยค่ะ ดูสิ โอเค คลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย